ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคดีๆในการเพิ่มยอดแชร์ของเราใน TikTok กันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า KM-SOCIAL นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ส่วนคนที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลย อ่ะหน้าสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านของทุกคนได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย ใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับ ก็ล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็หลักๆให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกเลยเนาะ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ให้เรามาหาหมวดหมู่ต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น อ่า เพิ่มแชร์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับ ให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลย เดี๋ยวผมจะเลือกไปด้านแรกก็แล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปคัดลอกลิงก์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์ของเรามาใส่ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเป็นลิงก์นี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลยเนาะ แล้วจำนวนตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการให้เห็นชัดๆไปเลย เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก หนึ่งพัน เลยก็แล้วกัน อ่ะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ก่อนจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้อะไรผิดพลาดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน อ่ะเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะ ก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลย อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีเลขออเดอร์แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ แล้วก็มีบริการค่าบริการ แล้วก็มีปริมาณที่เราเพิ่งลงไปด้วยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะ ให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็หลักๆเลยให้มันดูตรงนี้เนาะ ก็จะมี สาม ช่องทางหลักๆในการชำระเลยนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลย ช่องทางต่อมานะครับ ช่องทางที่สามก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ เข้ามาทุกครั้งก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีการใช้งาน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถดูซีรีส์จีนในเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็ดูได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้เนาะ อ่ะบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนหากันได้เลยเนาะ ส่วนคนที่ไม่อยากเลื่อนหายุ่งยากนะครับ ก็สามารถมา search หาด้านบนตรงนี้ได้เลย บริการต่างๆนะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่านหรือเข้ามาตรวจสอบก่อนจะกดสั่งซื้อทุกครั้งได้เลยเนาะ ใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อแอดมินเนาะ ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ แอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเรื่องมาข้างล่างนี้เนาะ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหา แล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลย ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆ หรือจะอยากจะแนบสลิปก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ร้อยกว่าเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการรีไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากรีมาแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยเนาะ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถกดเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการกันให้เยอะๆเลยเนาะ ส่วนใครที่ไม่อยากกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ